พาสต้าที่อบอุ่นขนาดนี้มา collab กับ Hey Bean Store แล้วนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ตึก S-OASIS ใกล้ๆจตุจักรสายคาเฟ่ยิ้มมุมปากเลยค่ะ เพราะพาสต้าอาม่าเขามา collab กับ Hey Bean Store ความพาสต้าฟิวชั่นรสชาติกลมกล่อมมาเจอกับ Specialty Coffee
เออ
ทานพาสต้าให้อิ่มอกอิ่มใจในบรรยากาศร้านสบายๆสไตล์คาเฟ่จิบเครื่องดื่มที่มีให้เลือกหลากหลายและจุบจิบของหวานคือปึ้ง ครบจบในที่เดียวค่ะ
คุณพี่
จานนี้คือโบลองเนสไข่ sour cream ที่อร่อยมาก นำเสนอแบบใหม่แบบสับหมูมีความกรอบนอกนุ่มใน
สอดไส้ชีส
เยิ้มๆฉ่ำๆซอสก็มีความเปรี้ยวหวานสดชื่นค่ะ
ซอส
พาสต้าลาซานญ่า spicy ครีมกุ้งก็ทำแบบแป้งโรลสอดไส้กุ้งซอส
ซอส
creamy เผ็ดเบาๆ ได้ texture จากไข่กุ้งด้วยสปาเกตตี้สาหร่ายไข่กุ้งอันนี้
ส่วน
love มาก
หอมและนัวไข่กุ้งสด
ได้ความ creamy เบาๆ ค่ะ ข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างและซาลซ่า mango อะโวคาโดก็สดชื่น หอมผลไม้ตลบอบอวนหรือจะเผ็ดแซ่บด้วยสปาเกตตี้ไก่กรอบผัดพริกขี้หนูสวนก็ย่อมได้
ๆหรือจะ
จะยังไงก็แล้วแต่สลัดอะโวคาโดกุ้งย่างต้องสั่งค่ะ
ได้
ซอสเสาวรสคือหอมสดชื่นไม่ไหวส่วนเมนูพิเศษจาก
ไห
Hey Bean Store แก้วแรกเป็นมัทฉะ mist ละมุนีละมุนใจด้วยนมโอ๊ตไซและครีมชีสหวานน้ำผึ้งเบาๆ
หอม
ส่วนแก้วนี้คือ Rainy Cream Cold Brew นุ่มละมุนหอมถั่วนวลๆ top ด้วยวิปวานิลาครีมค่ะ จากนั้นก็ตบท้ายด้วยเค้ก homemade โฮมใจกันสักนิดส้มแมนดารินเปรี้ยวหวานสดชื่นคอฟคาราเมลชีสเค้กก็เข้มข้นหวานมากถ้าอิ่มแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปทำคอนเทนต์นะจ๊ะ
เค้ก บิส
เพราะมุมมหาชนเขาจีแสงสวยสุดๆ